ส่งข้อความยังไงให้เขาอยากไล่ล่า สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกนะครับ ส่งข้อความที่เรียกว่า I have standard text นะครับ คือให้เขารู้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าเราอ่ะมีอะไรต้องทำนะชีวิตเรานะครับ ไม่ใช่ชีวิตเราอ่ะจะมานั่งรอให้เขาตอบข้อความหรือว่ามานั่งรอให้เราเนี่ยไปนั่งส่องเขาว่าเขาจะส่งหรือไม่ส่งจะตอบเขายังไงจะคุยกับเขายังไงนู่นนี่นั่นนะครับ ให้เขารู้นะครับว่าเฮ้ยช่วงที่ฉันทำงานก็คือฉันทำงานนะจะไม่ตอบเท็กซ์นะ ให้คุณอ่ะมี standard ของตัวเองครับ คนที่มีคุณภาพของที่มีคุณภาพจะต้องมี standard ของตัวเองครับ ต้องมีเส้นแบ่งของตัวเองครับ ว่าอะไรได้หรือไม่ได้นะครับ อันนี้คุณต้องชัดเจนแต่แต่ต้นนะครับ แล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นคนคุณภาพว่ะเราจะไปสุ่มสี่สุ่มห้ากับเขาไม่ได้ แบบนี้คนถึงอยากไล่ตามครับ คนอยากไล่ตามคนที่มีคุณค่าครับ คนไม่อยากไล่ตามคนที่ไร้คุณค่าครับ ข้อสองครับ ถ้าเกิดเขาส่งข้อความแบบสองแง่สองง่าม มาตั้งแต่เริ่มคุยกันเลยยังไม่สนิทอย่างเงี้ยครับ ให้คุณนะครับบอกเขาไปเลยนะครับว่าขอโทษนะ ข้อความแบบนี้ฉันจะคุยเฉพาะกับคนที่คบกับฉันไปนานๆเท่านั้น คือให้เขารู้นะครับว่าเขาจะมาลุ่มล่ามกับคุณไม่ได้ ให้เขารู้ว่าฉันน่ะสนใจแต่ long term relationship สนสนใจแต่ความสัมพันธ์ที่จริงจัง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบมาเล่นๆมานั่งอ่อยเราเล่นๆอย่างนี้ครับเราจะไม่เอาครับ แบบนี้มันจะทำให้คุณดูโคตรเซ็กซี่เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะส่งข้อความพวกนี้ได้นะ คุณต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าคุณเป็นคนมีคุณภาพนะคุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณเป็นรถเบนซ์นะครับไม่ใช่เป็นรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าดังนั้นนะครับหน้าที่หลักอยากให้ใครไล่ล่าคุณครับโฟกัสที่ตัวเองครับพัฒนาคุณภาพของคุณให้เป็นของมีค่า คนอยากได้ความรักนะครับ เพราะเขาอยากได้ผลประโยชน์ใส่ตัวเขาเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครอยากได้ความรัก เพราะผลประโยชน์จากตัวคุณครับ คนอยากจะรักคุณนะครับ เพราะคุณตอบโจทย์ผลประโยชน์เขาได้เท่านั้นนะครับ คนจะรักคุณนะครับ เพราะผลประโยชน์ของเขาเท่านั้น เขาจะไม่มีทางรักคุณ เพราะผลประโยชน์ของคุณครับ ดังนั้นคุณอยากได้คนที่มีคุณค่า คุณก็ต้องมีคุณค่าให้มันเท่าเทียมกับเขาครับ ข้อที่สามครับ Meet me halfway text นะครับหมายถึงเราต้องรักษาสมดุลนะครับในการส่งข้อความครับ เราต้องรักษาสมดุลในด้านของความสัมพันธ์นะครับ เช่น สมมุติว่าเขาจะนัดเราไปที่ร้านอาหารใกล้บ้านเขาอะแต่เราต้องเดินทางไกลแบบนี้เราก็จะไม่ไปนะครับ เราก็จะบอกว่าเออเจอกันครึ่งทางดีกว่าเออเจอร้านนี้ดีกว่า เพราะว่าจะได้เดินทางกันแบบครึ่งทางนะครับ แต่ถ้าเกิดเขายังยืนยันให้เราไปไกลขนาดนั้น เราลงทุนมากกว่า เราจะไม่ลงทุนมากกว่าครับ เราจะลงทุนเท่า ๆกับที่เขาลงทุนกับเราครับ ถ้าเขาสองชั่วโมงตอบแชทเราเราก็สองชั่วโมงตอบแชทเขาครับเขาลงทุนแค่หนึ่งข้อความหาเราเราก็ส่งเขาแค่หนึ่งบรรทัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลงทุนให้เข้ากับที่เขาลงทุนกับเราครับ และให้น้อยกว่านิดๆก็จะดีกว่า ให้เขาลงทุนมากกว่า ใครลงทุนมากกว่าคนนั้นรักมากกว่าครับ เราต้องดึงให้เขาลงทุนมากกว่าเราครับ คุณต้องไปเรียนรู้จิตวิทยาในการที่จะคุยยังไงให้เขาลงทุนกับเรามากขึ้น ไม่ใช่เราคุยมากกว่า ไม่ใช่เราต้องดึงให้เขาคุยมากกว่าครับ พวกนี้มีจิตวิทยาสอนนะครับ อันนี้ครูสอนไว้ใน Dark Chat นะครับสะกดจิตให้เขาคลั่งรักผ่านข้อความ ใครสนใจก็ทักได้นะครับสำหรับใครนะครับอยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันที ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับแล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมอง และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ